สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน ชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์ในโมดูลที่ เจ็ด เรื่องอารยธรรมตะวันตกยุคกลาง ในโมดูลนี้จะประกอบไปด้วย สาม ตอนคือ ตอนที่ หนึ่ง ยุโรปยุคกลาง ตอนที่ สอง บทบาทของศาสนาคริสต์และระบบฟิวดัลในยุคกลาง และตอนที่ สาม มรดกอารยธรรมยุคกลาง ทั้ง สาม ตอนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาสามารถ ข้อที่ หนึ่ง เปรียบเทียบลักษณะและสภาพยุโรปในยุคกลางทั้งจักรวรรดิโรมันตะวันตกและจักรวรรดิโรมันตะวันออกได้ สอง ยกตัวอย่างบทบาทความสำคัญของศาสนาคริสต์และลักษณะเด่นของระบบฟิวดัลในยุคกลางได้ และ สาม ระบุลักษณะสำคัญของมรดกอารยธรรมในยุคกลางได้ เรามาดูกันในตอนแรกก่อนนะครับ ตอนที่ หนึ่ง ยุโรปยุคกลาง ในส่วนนี้นะครับจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น สอง เรื่องคือ หนึ่งจุดหนึ่ง จักรวรรดิโรมันตะวันตก หรือว่ายุคมืด หนึ่งจุดสอง จักรวรรดิโรมันตะวันออก อารยธรรมไบเซนไทน์ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้คือ ข้อที่ หนึ่ง นักศึกษาสามารถอธิบายลักษณะสำคัญของจักรวรรดิโรมันตะวันตกได้ และข้อที่ สอง นักศึกษาสามารถอธิบายลักษณะสำคัญของจักรวรรดิโรมันตะวันออกได้ เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จักรวรรดิโรมันตะวันตกยุคมืดนะครับ ยุคจักรวรรดิโรมันมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดในทุกด้าน ทั้งด้านการเมือง การปกครอง การทหาร รวมไปถึงศิลปวิทยาการ และความเจริญทางด้านวัฒนธรรมนะครับ ความเจริญของจักรวรรดิโรมันในช่วงดังกล่าวเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคแห่งความสันติสุข หรือว่าแพ็กโรมาน่านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับจากสมัยของพระจักรพรรดิออกุสตุสซีซ่าต่อเนื่องมาอีกราว สองร้อย ปีเนี่ยจักรวรรดิโรมันมีการขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง ครอบคลุมพื้นที่หลายดินแดนนะครับ และมีพลเมืองเนี่ยประกอบไปด้วยชนชาติต่างๆเนี่ยรวมประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคนด้วยกัน ความเจริญรุ่งเรืองของจักรวรรดิโรมันในห้วงเวลาดังกล่าวเนี่ยได้รับการยกย่องว่ามีสถานะเป็นชุมชนโลก หรือว่า World Community นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ครั้นเข้ามาสู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สาม เป็นต้นมาเนี่ยจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่เนี่ยก็เริ่มพบกับความเสื่อม เพราะว่าพระจักรพรรดิเนี่ยเริ่มตกอยู่ภายใต้อำนาจของทหาร ขณะเดียวกันจักรพรรดิหลายองค์ต่อมาเนี่ยก็ถูกลอบปลงพระชนม์ด้วย นำมาซึ่งความสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันอันสากลนี้ที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมานะครับ ขณะที่จักรวรรดิโรมันกำลังอ่อนแอเพราะปัจจัยภายในดังกล่าวนี้เอง ก็เผอิญว่ามีเหตุปัจจัยภายนอกเป็นตัวเร่งเร้านำมาสู่การล่มสลายของจักรวรรดินั่นก็คือการรุกรานของพวกอนารยชนเผ่าเยอรมัน และพวกมองโกเผ่าฮั่น แม้ว่าในช่วงแรกเนี่ยพวกมองโกเผ่าฮั่นจะไม่สามารถทำให้จักรวรรดิล่มสลายได้ก็ตาม แต่ก็เป็นแรงผลักดันให้พวกวิซิกอตและพวกชาวกอตเนี่ยอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในจักรวรรดิโรมันมากยิ่งขึ้น และในเวลาต่อมาเนี่ยกลุ่มคนพวกนี้เองนะครับสามารถเอาชนะกองทัพจักรวรรดิโรมันได้ เป็นจุดเริ่มต้นความอ่อนแอภายในของจักรวรรดิด้วย ต่อมานะครับเมื่อพวกเผ่าเยอรมันเนี่ยอพยพเข้ามาดินแดนเหล่านี้มากขึ้น เมื่อพวกนี้นะครับถูก กองทหารโรมันกดขี่เนี่ยก็ทำให้ลุกฮือขึ้นต่อสู้จนเกิดเป็นสงครามและพวกอนารยชนบางพวกเนี่ยได้ยกกองทัพเข้าโจมตีกรุงโรมนะครับในปีคริสตศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก โอดัวเซอร์แม่ทัพอนารยชนเยอรมันได้ยกกองทัพเข้าโจมตีกรุงโรมทำการปลดจักรพรรดิออกจากตำแหน่งแล้วตั้งตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองแหลมอิตาลีเรียกว่าอาณาจักรโอดัวเซอร์นะครับพวกอนารยชนเผ่าอื่นๆเนี่ยก็แยกย้ายกันไปตั้งอาณาจักรของตนเองเช่นพวกแฟรงค์พวกไวกิ้งเหล่านี้เป็นต้น ดินแดนที่เคยเป็นจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่เนี่ยจึงตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกอนารยชนนับตั้งแต่ช่วงนั้นนะครับ ผลกระทบสำคัญก็คือว่าดินแดนจักรวรรดิเยอรมันที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาอย่างยาวนานเนี่ยต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกอนารยชนซึ่งมีความเจริญน้อยกว่าก่อให้เกิดการแบ่งแยกการปกครองโดยหัวหน้าเผ่าแต่ละเผ่าเนี่ยตั้งตัวขึ้นเป็นกษัตริย์และปกครองตามประเพณีชนเผ่าที่ตัวเองเคยอยู่มานะครับขณะเดียวกันที่จักรวรรดิโรมันตะวันออกซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี่ย สามารถต้านทานการรุกรานของพวกอนารยชนเอาไว้ได้จึงสามารถดำรงความอิสระเอาไว้ได้จนกระทั่งถึงศตวรรษที่ สิบห้า จึงค่อยล่มสลายลงเพราะว่าถูกพวกมุสลิมเผ่าออตโตมันเติร์กเนี่ยเข้าตีจนอาณาจักรล่มสลายในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับผลกระทบสำคัญก็คือการโจมตีและยึดครองดินแดนจักรวรรดิ โรมันโดยพวกอนารยชนเนี่ยไม่เพียงทำลายสิ่งปลูกสร้างและศิลปกรรมต่างๆที่เคยมีมาเท่านั้นแต่ยังปล่อยให้สิ่งปลูกสร้างเหล่านี้เนี่ยทรุดโทรมปราศจากการดูแลเนื่องจากพวกอนารยชนนะครับไม่คุ้นชินกับวิถีชีวิตของคนเมืองนักประวัติศาสตร์จึงเรียกช่วงกรุงโรมแตกในระยะเวลาดังกล่าวว่ายุคมืดหรือว่า Dark Age นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในภายหลังเนี่ย เหตุการณ์ในช่วงเวลาดังกล่าวที่เรียกว่ายุคมืดเนี่ยนักประวัติศาสตร์เนี่ยเริ่มให้ความสำคัญว่าแท้ที่จริงแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นอารยธรรมตะวันตกที่สำคัญช่วงเวลาหนึ่งของโลกตะวันตกด้วยเช่นกัน จักรวรรดิโรมันตะวันออกอารยธรรมไบเซนไทน์นะครับจักรวรรดิโรมันตะวันออกเนี่ยมีระบอบการปกครองที่เน้นอำนาจสูงสุดของจักรพรรดิทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับโดยจักรพรรดิเนี่ยดำรงตำแหน่งทั้งการปกครองและศาสนาแบบนิยมกรีกนะครับโดยถือหลักการว่าพระจักรพรรดิเนี่ยทรงเป็นตัวแทนของพระเจ้าบนพื้นพิภพที่เรียกว่า Direct Agent of God และทรงเป็นผู้พิพากษาสูงสุดของอาณาจักรจักรพรรดิเนี่ยทรงเป็นทั้งเจ้าชีวิตและผู้พิทักษ์ความผาสุกของประชาชนในอาณาจักรด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งพระจักรพรรดิที่มีชื่อเสียงก็คือจักรพรรดิคอนสแตนตินและพระจักรพรรดิจัสติเนียนนะครับในช่วงศตวรรษต่อมานะครับ จักรพรรดิแห่งไบเซนไทน์เนี่ยได้สั่งยกเลิกการนับถือรูปปั้นและรูปภาพของพระผู้เป็นเจ้านะครับซึ่งขัดกับธรรมเนียมนิยมที่เคยปฏิบัติกันมาจึงทำให้จักรวรรดิไบเซนไทน์เนี่ยสูญเสียอำนาจทางศาสนาในยุโรปตะวันตกให้แก่พระสันตะปาปาที่กรุงโรม โดยพระสันตะปาปาเนี่ยทรงกระทำพิธีสวมมงกุฎให้กับพระเจ้าชาเลอมาน เป็นเหตุให้อำนาจทางการเมืองระหว่างโรมกับคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยแยกจากกันอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับ ครั้นต่อมาเมื่อเกิดสงครามครูเสดเนี่ยก็ได้ส่งผลต่อความเสื่อมของจักรวรรดิไบเซนไทน์ในที่สุดนะครับ ย้อนกลับไปในห้วงศตวรรษที่สี่นะครับ เมื่ออำนาจของจักรพรรดิคอนสแตนตินเนี่ยได้แผ่ขยายมาถึงเมืองไบเซนติอุมนะครับ จึงทรงโปรดให้สร้างเมืองหลวงขึ้นใหม่เมื่อปีคศสามร้อยสามสิบ แล้วเปลี่ยนชื่อเมืองว่าคอนสแตนติโนเปิลตามพระนามของพระองค์ จักรวรรดิไบเซนไทน์ได้แยกออกจากโรมในสมัยจักรพรรดิคอนสแตนติน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจักรพรรดิของไบเซนไทน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นจักรพรรดิของจักรวรรดิโรมันในทางทฤษฎีเท่านั้น เพราะว่าในเวลาต่อมานะครับเมื่อพระจักรพรรดิชาเลอมานทรงตั้งจักรวรรดิโรมันขึ้นในยุโรปตะวันตกในปีคศแปดร้อยสิบสองเนี่ยก็เป็นเหตุให้ฝ่ายไบเซนไทน์เนี่ยต้องให้การยอมรับด้วยนะครับอย่างไรก็ตามในศตวรรษที่ สิบเอ็ด เนี่ยเมื่อมีความขัดแย้งทางศาสนาเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตีความของโรมเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนา และไม่ยอมรับอำนาจของพระสันตะปาปาเนี่ยว่ามีอำนาจเหนือศูนย์กลางศาสนาอื่นเนี่ยก็เป็นเหตุให้เกิดความแข่งแย่งกันระหว่างทั้งสองฝ่ายในห้วงเวลาต่อมาด้วยนะครับ ในสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนตินนะครับได้ทรงสร้างความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากแก่จักรวรรดิไบเซนไทน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นศูนย์กลางทางการค้าจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญบริเวณช่องแคบดาร์ดาแนล มีการสร้างกำแพงขนาดใหญ่ ป้องกันการรุกรานจากพวกอนารยชน ทำให้สามารถต้านทานพวกเยอรมันและเผ่ามองโกได้ มีการใช้ภาษากรีกเป็นภาษาราชการ ซึ่งแตกต่างจากโรมที่ใช้ภาษาลาตินนะครับ ส่วนในสมัยของพระจักรพรรดิจัสติเนียนเนี่ยอาณาเขตได้ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง และก็ทรงพยายามทำให้กรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยเป็นเสมือนโรมใหม่นะครับ ก็คือรื้อฟื้นความรุ่งเรืองแบบโรมขึ้นมาอีกครั้ง ผลงานที่สำคัญก็คือมีการชำระกฎหมาย และรวบรวมกฎหมายโรมันที่สำคัญที่เรียกว่าประมวลกฎหมายของจัสติเนียน ประกาศใช้ในปีคศห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นประมวลกฎหมายที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์โลกนะครับ ในด้านคริสตศาสนาเนี่ยนิกายออร์โธดอกซ์นะครับได้กลายเป็นพลังอำนาจที่สำคัญของจักรพรรดิเพราะว่าทรงมีอำนาจในการตั้งพระสังฆราชประมุขแห่งนิกายกรีกออร์โธดอกซ์ด้วยพระองค์เองนะครับขณะเดียวกันผู้คนในกรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยก็เชื่อว่ามหานครแห่งนี้เนี่ยได้รับการปกป้องจากพระผู้เป็นเจ้า และพระจักรพรรดิเองเนี่ยทรงมีฐานะเป็นตัวแทนของพระเจ้าบนโลกมนุษย์นะครับ คริสตศาสนานิกายออร์โธดอกซ์เนี่ยจึงเป็นสถาบันสำคัญที่ช่วยรักษาอารยธรรมกรีกและโรมันสืบต่อมาด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารยธรรมด้านกฎหมายและสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนะครับ จักรวรรดิไบเซนไทน์มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเมืองการปกครองอยู่ราว หนึ่งพัน ปีเศษนะครับครั้นต่อมาในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เนี่ยก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของมุสลิมเผ่าออตโตมันเติร์ก อย่างไรก็ตามบรรดาสิ่งปลูกสร้างในคริสตศาสนาเนี่ยไม่ได้ถูกพวกมุสลิมทำลาย แต่ได้ถูกดัดแปลงเป็นศาสนสถานของศาสนาอิสลามแทนโบสถ์เดิม เช่น กรณีของโบสถ์เซนต์โซเฟียเป็นต้น ส่วนกรุงคอนสแตนติโนเปิลได้เปลี่ยนชื่อเป็นนครอิสตันบูลนะครับเป็นอันปิดฉากจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกลง ตอนที่สอง เรื่องบทบาทของคริสตศาสนาและระบบฟิวดัลในยุคกลาง ประกอบไปด้วย เรื่องที่ สองจุดหนึ่ง บทบาทของคริสตศาสนา เรื่องที่ สองจุดสอง ระบบฟิวดัลและระบบแมนเนอร์ เรื่องที่ สองจุดสาม การจัดระเบียบสังคม ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ ข้อ หนึ่ง นักศึกษาสามารถอธิบายบทบาทของคริสตศาสนาในยุคกลางได้ ข้อที่ สอง นักศึกษาสามารถอธิบายลักษณะเด่นของระบบฟิวดัลและระบบแมนเนอร์ได้ และข้อที่ สาม สามารถอธิบายสาเหตุการจัดระเบียบสังคมได้ เริ่มจากเรื่องที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ บทบาทของคริสตศาสนา เมื่อคริสตศาสนาเนี่ยเผยแผ่เข้ามาสู่อาณาจักรโรมันและเป็นที่ยอมรับของผู้คนมากขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคำสอนที่คนที่ทำให้คนจนเชื่อว่าคนเรามีสิทธิ์เท่าเทียมกันในสายตาของพระเจ้าเนี่ยแนวคิดดังกล่าวนะครับทำให้ผู้ปกครองของจักรวรรดิโรมันเนี่ยเกิดความวิตกกังวล ว่าแนวคิดของศาสนาคริสต์เนี่ยจะนำมาซึ่งการก่อกบฏหรือการกระด้างกระเดื่องของผู้คนนะครับนำมาซึ่งการตรึงไม้กางเขนพระเยซูนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นคริสตศาสนาเนี่ยก็ยังเผยแผ่อิทธิพลของตนออกไปเรื่อยมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาต่อมาเมื่อจักรวรรดิโรมันเนี่ยเผชิญกับความเสื่อมในทุกด้านจักรพรรดิมีความอ่อนแอพวกอนารยชนเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทภายในจักรวรรดิเพิ่มมากขึ้นทำให้ชาวบ้านทั่วไปนะครับเกิดความหวาดกลัวพวกชนเผ่าเกิดความกลัวความไม่แน่นอนในชีวิตจึงแสวงหาที่พึ่งทางจิตใจด้วยการยอมรับศาสนาคริสต์เข้ามารับนับถือทำให้เกิดการขยายตัวของศาสนาคริสต์ได้อย่างรวดเร็วและกลายเป็นพลังสำคัญในการจัดระเบียบสังคมภายหลังจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลาย อิทธิพลของศาสนาคริสต์เนี่ยในยุคกลางนะครับได้ครอบงำวิถีชีวิตของผู้คนในทุกด้านทั้งทางสังคมการเมืองนะครับบรรดาแว่นแคว้นบ้านเมืองต่างๆเนี่ยตกอยู่ภายใต้สภาวะสากลภายใต้กฎข้อบังคับของพระสันตะปาปาแห่งกรุงโรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในศตวรรษที่ สิบสาม เมื่อพระสันตะปาปาเนี่ยมีอำนาจเด็ดขาดทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับผู้ที่ทำผิดกฎของศาสนาคริสต์ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือว่าสามัญชนเนี่ยจะถูกขับออกจากศาสนาจักรที่เรียกว่าบัพพชนียกรรมและไม่อาจดำรงฐานะทางสังคมในยุคดังกล่าวได้ซึ่งถือว่าการขับออกจากศาสนาเนี่ยเป็นการลงโทษที่รุนแรงมากนะครับต่อมาเมื่อเกิดความขัดแย้งระหว่างคริสตจักรกับอาณาจักรเนี่ยทำให้อำนาจของพระสันตะปาปาเนี่ยเริ่มอ่อนแอลงและประกอบกับพวกปัญญาชนเนี่ยเริ่มตั้งคำถามกับอำนาจของศาสนามากขึ้นเนี่ยและเกิดการแสวงหาความรู้ได้หลักเหตุผลมากขึ้นก็จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์ยุโรปในห้วงระยะเวลาต่อมาด้วยนะครับ ชาวคริสต์ในห้วงดังกล่าวเนี่ยมีแนวคิดสำคัญนะครับ ดังนี้ก็คือ เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง มนุษย์ต้องยอมรับอำนาจของพระองค์และศาสนจักรอย่างแท้จริงนะครับ สอง เชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมีบาปมาแต่กำเนิดนะครับ หนทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากบาปกำเนิดได้ก็คือ การยอมรับนับถือศาสนาคริสต์นะครับ เพื่อที่จะได้พ้นบาป สาม โลกและมนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นโดยบัญชาของพระเจ้า ศาสนาจักรเป็นหนทางเดียวในการพ้นบาปของมนุษย์บนโลกใบนี้ เพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้กลับไปอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าได้ ดังนั้นมนุษย์จึงต้องเชื่อฟังอำนาจของศาสนาจักรนะครับ ต่อมาก็คือแม้ว่าศาสนาคริสต์เนี่ยในยุคกลางเนี่ยจะถือว่าอาณาจักรและศาสนาจักรแยกออกจากกันก็ตาม แต่บุคคลนะครับต้องเป็นพลเมืองของรัฐ แม้ว่าไม่นับถือศาสนาใดๆก็ตาม แต่ศาสนาจักรเนี่ยได้พยายามให้คนอยู่ภายใต้อำนาจของพระสันตะปาปามากที่สุด ทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการควบคุมดูแลทรัพย์สินต่างๆและดินแดนนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันก็เกิดความเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยจะพ้นบาปได้ต้องทำพิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ดังนั้นนะครับคริสตศาสนาเนี่ยจึงมีอิทธิพลและบทบาทอย่างมากต่อผู้คนในยุคกลาง โดยศาสนาคริสต์ในยุคกลางได้รับอิทธิพลจากนักคิดที่มีบทบาทสำคัญ สอง ท่านก็คือ กรณีที่ หนึ่ง ก็คือเซนต์ออกัสตินนะครับมีผลงานสำคัญคือนครของพระผู้เป็นเจ้าหรือว่า The City of God ซึ่งอธิบายว่านครของพระเป็นเจ้าเนี่ยเป็นโลกแห่งความบริสุทธิ์ มนุษย์จึงต้องศรัทธาในศาสนาจักรและพระคัมภีร์ไบเบิลอย่างปราศจากข้อโต้แย้งนะครับคำสอนของเซนต์ออกัสตินดังกล่าวเนี่ยมีอิทธิพลเหนือผู้คนในยุคกลางเป็นอย่างมาก กรณีที่ สอง ก็คือเซนต์อควายนัสนะครับมีอิทธิพลในยุคกลางตอนปลาย อธิบายว่าสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างเนี่ยเป็นไปอย่างมีจุดมุ่งหมายแน่นอน โดยใช้แนวคิดของอริสโตเติลเนี่ยมาปรับใช้ โดยชี้ว่าสรรพสิ่งในโลกเป็นไปตามกฎธรรมชาติ แต่มนุษย์มีฐานะพิเศษ เพราะพระเจ้าทรงสร้างขึ้น จึงเป็นผู้ที่มีเหตุผล รู้จักผิดชอบชั่วดี มีสติปัญญา ความศรัทธาของมนุษย์ที่มีต่อพระเจ้าเนี่ยจะทำให้พบกับความสุขชั่วนิรันดร์นะครับ เซนต์อควายนัสเนี่ยจึงเป็นนักคิดคนสำคัญของศาสนาคริสต์ในห้วงยุคกลางตอนปลาย และมีอิทธิพลต่อศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน ระบบฟิวดัลและระบบแมนเนอร์นะครับ ระบบฟิวดัลเนี่ยเกิดขึ้นภายหลังจากจักรวรรดิโรมันเนี่ยตกอยู่ภายใต้อำนาจของพวกอนารยชนเผ่าต่างๆ ตั้งแต่ศตวรรษที่ ห้า เป็นต้นมานะครับ เมื่อผู้คนเนี่ยหวาดกลัวจากพวกชนเผ่าทำให้ต้องแสวงหาที่พึ่ง บรรดาผู้ที่อ่อนแอเนี่ยต้องยอมเป็นลูกน้องของผู้ที่เข้มแข็งกว่า แต่ว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างมีพันธะหน้าที่ต่อกัน เกิดก่อให้เกิดความสัมพันธ์แบบนายกับข้าขึ้น โดยนายเนี่ยมอบที่ดินให้ผู้สวามิภักดิ์ไปทำกิน และให้ผลผลิตเนี่ยเป็นการตอบแทนนะครับ โดยนายที่ดินเนี่ยเรียกว่า fief เป็นที่มาของคำว่าฟิวดัล ที่ในภาษาลาตินแปลว่าที่ดิน ส่วนผู้ที่ให้เช่าช่วงที่ดินเนี่ยเรียกว่าลอร์ดนะครับ ขณะที่ชาวนาติดที่ดินเรียกว่า serf ทำหน้าที่เพาะปลูกเก็บเกี่ยวผลผลิตให้กับเจ้าของที่ดินเป็นการตอบแทน ซึ่งค่าติดที่ดินนี้ปราศจากสิทธิผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ระบบฟิวดัลเนี่ยโดยทางทฤษฎีแล้วกษัตริย์เนี่ยทรงเป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมด แต่ในความเป็นจริงนะครับไม่สามารถดูแลพื้นแผ่นดินทั้งหมดเนี่ยด้วยตัวพระองค์เองได้ จึงต้องแบ่งที่ดินให้ขุนนางและโบสถ์ช่วยดูแลนะครับ กษัตริย์เนี่ยมีหน้าที่ เป็นลอร์ดของขุนนาง ส่วนขุนนางและพระก็แบ่งที่ดินให้ชาวนาติดที่ดินทำกิน และให้ผลผลิตตอบแทน จึงเป็นรูปแบบความสัมพันธ์เนี่ยที่ลดหลั่นกันลงมาจากบนสู่ล่างนะครับ ที่ดินของลอร์ดกลายเป็นหน่วยบูรณาการทางการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจนะครับในห้วงยุคกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปกครองในห้วงยุคกลางจึงเป็นการกระจายอำนาจ โดยมีความสัมพันธ์ตามลำดับชั้นลดหลั่นกันไป ระบบฟิวดัลนะครับมีความสำคัญอย่างมากในยุคกลางทำให้สังคมมีระเบียบในห้วงเวลาดังกล่าว และก่อให้เกิดระบบเศรษฐกิจแบบเลี้ยงตัวเอง ภายใต้ระบบแมนเนอร์นะครับ ระบบแมนเนอร์เนี่ยถือว่าเป็นระบบการบริหารจัดการที่ดินที่สำคัญในยุคกลางนะครับ โดยที่ดินของลอร์ดแต่ละแห่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยคฤหาสน์โบสถ์และที่ดินทางการเกษตร เป็นหน่วยการปกครองระหว่างลอร์ดกับชาวนาติดที่ดิน ภายในแต่ละแมนเนอร์เนี่ยเปรียบเสมือนหน่วยการปกครองนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ในทุกมิตินะครับ โดยที่ดินที่สำคัญที่สุดคือที่ดินในการทำการเกษตรกรรม เพราะเป็นที่มาของอาหารในการหล่อเลี้ยงผู้คนในแมนเนอร์ โดยชาวนาในแมนเนอร์เนี่ยจะใช้ระบบนาสามแปลง โดยระบบนี้เนี่ยเป็นการแบ่งที่นาเพื่อเพาะปลูกหมุนเวียนสลับกันไปในแต่ละห้วงของฤดูกาลนะครับ ระบบแมนเนอร์เนี่ยหล่อเลี้ยงผู้คนในยุคกลางมาจนถึงช่วงราวศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า นะครับ เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของประชากรนะครับ มีผู้คนเนี่ยอพยพจากชนบทไปทำงานในเมืองเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเศรษฐกิจมีการขยายตัว ประกอบกับในห้วงเวลาดังกล่าวนะครับ เกิดโรคระบาดขนาดใหญ่ขึ้นในยุโรป แรงงานล้มตาย พืชผลไม่มีผู้ดูแล ระบบแมนเนอร์เนี่ยซึ่งเป็นระบบเศรษฐกิจแบบยังชีพแบบเดิม ไม่อาจตอบสนองการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ ทำให้เกิดความเสื่อม โดยมีระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมเนี่ยค่อยๆเข้ามาทำหน้าที่แทน การจัดระเบียบสังคมนะครับ แบ่งคนในแมนเนอร์เนี่ยออกเป็น สาม กลุ่มหลักด้วยกันก็คือ กลุ่มที่ หนึ่ง ขุนนางทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองทั้งการบริหารและการทหารในแมนเนอร์ของตน ขุนนางมีที่ดินเนี่ยเรียกว่า demesne นะครับอยู่ในแมนเนอร์นะครับเป็นที่สร้างคฤหาสน์และมีอัศวิน ซึ่งเป็นทหารส่วนตัวเนี่ยคอยปกป้องขุนนางด้วยความซื่อสัตย์ ชนชั้นต่อมาก็คือพระหรือว่านักบวชนะครับ มีหน้าที่ในการประกอบพิธีกรรม อบรมสั่งสอน มีโบสถ์และวัดที่เรียกว่า rectory ตั้งอยู่ย่านใจกลางของแมนเนอร์ เพื่อความสะดวกในการประกอบพิธีกรรมของผู้คนนะครับ กลุ่มคนที่สามนะครับก็คือกลุ่มสามัญชนทำหน้าที่เพาะปลูกและเป็นแรงงานในที่ดินของขุนนาง แบ่งออกเป็น สอง ชนชั้นย่อยก็คือ พวกที่ หนึ่ง เรียกว่า villeins นะครับเป็นพลเมืองส่วนใหญ่ ครอบครองที่ดินราว สามสิบ เอเคอร์ พวกที่ สอง ก็คือพวกคอท่ามีจำนวนรองลงมา แต่ว่ามีฐานะต่ำกว่า villeins เพราะว่าได้รับที่ดินน้อยกว่า นอกจากนี้นะครับในแต่ละแมนเนอร์ยังมีพวกเสรีชน หรือว่า freeman ซึ่งไม่มีภาระผูกมัดกับขุนนาง แล้วก็มีอิสระเสรีภาพในการเดินทาง ในการประกอบอาชีพต่างๆนะครับ บางส่วนมีฐานะเป็นชนชั้นล่าง แต่ในขณะเดียวกันบรรดาเสรีชนเหล่านี้ ก็จะมีบางกลุ่มที่สามารถพัฒนาตนเอง จนกลายเป็นชนชั้นกลาง หรือว่าพ่อค้าในระบบเสรีนิยมในห้วงเวลาต่อมา ซึ่งสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจในห้วงยุคกลางด้วย ตอนที่สาม มรดกอารยธรรมยุคกลางประกอบไปด้วยเรื่องที่ สามจุดหนึ่ง มรดกด้านการเมืองการปกครองเรื่องที่ สามจุดสอง มรดกด้านเศรษฐกิจและเรื่องที่ สามจุดสาม มรดกทางด้านสังคมและวัฒนธรรมซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ข้อที่หนึ่งสามารถอธิบายลักษณะสำคัญด้านการเมืองการปกครองได้ข้อที่สองอธิบายลักษณะสำคัญด้านเศรษฐกิจในยุคกลางได้และข้อที่สามอธิบายลักษณะสำคัญด้านสังคมและวัฒนธรรมได้ในเรื่องที่ สามจุดหนึ่ง นะครับมรดกด้านการเมืองการปกครองนะครับในห้วงยุคกลางนะครับมีการนำประเพณีของพวกชนเผ่าอนารยชนเนี่ยมาใช้ในการปกครองนำมาสู่การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและผู้ใต้ปกครองนะครับที่ลดหลั่นกันเป็นรูปพีระมิดโดยมีกษัตริย์เนี่ยอยู่ยอดสุดของโครงสร้างมีการครอบครองที่ดินเนี่ยเป็นเครื่องชี้วัดความสูงต่ำของแต่ละชนชั้นของผู้คนนะครับขณะเดียวกันคริสตศาสนาเนี่ยก็มีอำนาจในการจัดระเบียบทางสังคมด้วยอำนาจทางความเชื่อและความคิดโดยการอ้างว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับอำนาจจากพระเจ้าให้ปกครองมนุษย์พระหรือนักบวชเนี่ยจึงพยายามเข้าไปมีอำนาจในการแต่งตั้งกษัตริย์นะครับเพื่อที่ศาสนจักรเนี่ยจะได้มีอำนาจครอบงำเหนือกษัตริย์ด้วยการทำหน้าที่สวมมงกุฎในพิธีราชาภิเษกให้กับพระมหากษัตริย์ในยุโรปดังเช่นเมื่อปีคศแปดร้อยนะครับพระสันตะปาปาลีโอที่สามได้สวมมงกุฎให้กับกษัตริย์ชาเลมานแห่งอาณาจักรแฟรงค์ทำให้เป็นจักรพรรดิโรมันที่กรุงโรมก็แสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ว่ากษัตริย์เนี่ยไม่สามารถหยิบมงกุฎขึ้นมาสวมเองได้เว้นแต่โป๊ปจะทรงประทานให้นั่นเองนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ว่าศาสนจักรเนี่ยอยู่เหนือฝ่ายอาณาจักรนั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยในห้วงเวลาต่อมาเนี่ยการเมืองในยุโรปยุคกลางเนี่ยจึงเกี่ยวข้องกันระหว่างอาณาจักรกับคริสตจักรและก่อให้เกิดการแข่งแย่งอำนาจระหว่างราชวงศ์ต่างๆเนี่ย เป็นระยะเวลานานด้วยกันนะครับ นอกจากนี้นะครับการปกครองในระบบฟิวดัลเนี่ยยังเป็นระบบที่พันธะที่กษัตริย์เนี่ยทรงมีอำนาจอยู่ในขอบเขตแล้วก็เป็นพันธะที่มีต่อขุนนางระหว่างลอร์ดกับวัสเซลนะครับฝ่ายใดละเมิดข้อตกลงเนี่ยก็จะถูกโค่นลงจากอำนาจนะครับประการต่อมาก็คือมีการแบ่งแยกอำนาจของฝ่ายอาณาจักรและศาสนาจักรอย่างชัดเจนโดยเชื่อว่าโลกนี้เนี่ยเป็นโลกของพระเจ้าโดยพระเจ้าอำนาจทางโลกเนี่ยปกครองโดยประมุขทางโลกแต่แม้ว่าจะปรากฏว่ามีการแข่งแย่งอำนาจกันระหว่างกษัตริย์กับพระสันตะปาปาก็ตามแต่ก็มีความคิดว่าอำนาจทางโลกและทางธรรมมิได้รวมอยู่กันในอำนาจเดียวนะครับ ประการต่อมาที่สำคัญก็คือประเพณีการปกครองในระบบรัฐสภานะครับมาจากประเพณีการปกครองแบบชนเผ่าของพวกแองโกลแซกซอนเมื่อเข้ามาปกครองดินแดนแถบนี้เนี่ยก็นำประเพณีดังกล่าวเนี่ยมาปรับใช้ด้วยโดยกษัตริย์จะเรียกขุนนางพระและก็ฆราวาสต่างๆเนี่ยมาประชุมเพื่อให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเมืองการปกครองกลายมาเป็นสภาขุนนางและสภาสามัญในอังกฤษจนเกิดเป็นระบบรัฐสภาในเวลาต่อมานะครับส่วนในฝรั่งเศสก็จะเรียกว่าสภาฐานันดรโดยถือกันว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นตัวแทนของประชาชนซึ่งจะมีอิทธิพลต่อการเมืองจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันด้วย ประการต่อมาก็คือ ระบบการพิจารณาคดีด้วยระบบลูกขุน ตามประเพณีชนเผ่าของพวกแองโกลแซกซอนเนี่ยก็คือเชื่อว่าความยุติธรรมและการพิพากษาคดีความทั้งปวงเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันของราษฎรไม่ใช่ของกษัตริย์หรือผู้พิพากษาเท่านั้น ดังนั้นจึงสร้างระบบลูกขุนขึ้น ร่วมกันในการพิพากษาคดีต่างๆ เพื่อความยุติธรรมของสังคมนะครับ นอกจากนี้นะครับประเพณีที่สำคัญก็คือหลักกฎหมายเป็นอำนาจสูงสุด เกิดมาจากประเพณีของพวกอานารยชนเยอรมันที่ถือว่ากฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือสมาชิกชนเผ่าทุกคน กษัตริย์ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมาย ซึ่งจะกลายเป็นรากฐาน ก่อรูปสำหรับการเมืองสมัยใหม่ ให้กับโลกตะวันตกในห้วงเวลาต่อมา และมีอิทธิพลต่อมาในยุคปัจจุบันด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องที่ สามจุดสอง มรดกด้านเศรษฐกิจนะครับก็แบ่งออกเป็น สาม ช่วงหลักด้วยกัน ช่วงที่ หนึ่ง ก็คือตั้งแต่หลังจักรวรรดิโรมันล่มสลายในช่วงคริสตศตวรรษที่ ห้า ต่อเนื่องมาถึงศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะครับก็อยู่ภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบแมนเนอร์ เป็นสังคมเกษตรกรรมแบบเลี้ยงตนเอง ช่วงที่ สอง ระหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม มีการขยายตัวทางด้านการเกษตร การค้า และการอุตสาหกรรม เพื่อให้พอเพียงกับพลเมืองที่เพิ่มมากขึ้น จึงเกิดการขยายพื้นที่การเพาะปลูก พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเบื้องต้น ที่สำคัญก็คือเกิดสมาคมช่างฝีมือที่เรียกว่ากิลด์ มุ่งผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน และทำการผูกขาดการค้าภายในท้องถิ่น ห่วงที่ สาม ก็คือระหว่างศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า นะครับ เกิดภาวะชะงักงันเพราะว่าโรคระบาดและสงครามร้อยปี ระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส ทำให้ขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตร จนถึงครึ่งหลังศตวรรษที่ สิบห้า การค้าจึงเริ่มคึกคักมากขึ้น เกิดการขยายตัวทางการค้ากับดินแดนทางไกลนะครับ ความเจริญทางเศรษฐกิจในยุคกลางเนี่ยอาจพิจารณาได้จากความแตกต่าง ระหว่างจักรวรรดิไบเซนไทน์และจักรวรรดิโรมันตะวันตกได้ดังนี้ก็คือ จักรวรรดิไบเซนไทน์เนี่ยพื้นฐานการผลิตอยู่ที่การเกษตรเป็นหลักนะครับ มีกรุงคอนสแตนติโนเปิลเป็นศูนย์กลางการค้านานาชาติ ควบคุมการค้าที่สำคัญทางตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเต็มไปด้วยพ่อค้านานาชาตินะครับ ขณะที่จักรวรรดิโรมันตะวันตกก็มีระบบเศรษฐกิจแบบเลี้ยงตนเอง แต่ว่าผู้คนเนี่ยตกอยู่ภายใต้อำนาจของศาสนาคริสต์ที่ห้ามทำการค้าโดยมุ่งหวังผลกำไร เพราะถือว่าเป็นบาป ระบบเศรษฐกิจเนี่ยจึงพัฒนามาเป็นระบบแบบแมนเนอร์ ครั้นต่อมาเมื่อเกิดสงครามครูเสดนะครับ ส่งผลให้เกิดการค้าและอุตสาหกรรมตามเมืองต่างๆ มากยิ่งขึ้น เกิดชนชั้นกลางมากขึ้นในพื้นที่เมือง เกิดเมืองสำคัญที่กลายเป็นศูนย์กลางการค้าของยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสอง เป็นต้นมานะครับ การเกิดขึ้นของเมืองท่าต่างๆ ในฐานะศูนย์กลางการค้าและอุตสาหกรรมช่างฝีมือเนี่ยทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันของบรรดาช่างฝีมือเหล่านี้ขึ้นด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางตอนเหนือของอิตาลีที่เรียกว่าสมาคมลอมบาร์ดหรือสมาคมช่างฝีมือ ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะเด่นของการค้าและเศรษฐกิจในยุคกลางนะครับ โดยสมาคมเนี่ยจะมีบทบาทในการกำหนดอัตราชั่วโมงการทำงาน อัตราการผลิตสินค้านะครับ ควบคุมคุณภาพและราคาที่แน่นอน รวมไปถึงให้ความช่วยเหลือภรรยาและบุตรของกรรมกรที่เสียชีวิตจากการทำงานด้วยนะครับและเข้าไปมีสิทธิ์มีเสียงในรัฐบาลแห่งเมืองที่สมาคมนั้นตั้งอยู่นะครับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจในช่วงดังกล่าวได้ก่อให้เกิดชนชั้นกลางขึ้นซึ่งถือว่าเป็นชนชั้นใหม่ที่แตกต่างจากชนชั้นขุนนางพระและทาสติดที่ดินที่เคยเป็นมาแบบเดิมนะครับชนชั้นกลางนะครับจะมีบทบาททำให้การค้าขยายตัวมากขึ้นและจะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในห้วงเวลาต่อมาในโลกของตะวันตกด้วย มรดกด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับประการแรกก็คือความสัมพันธ์ระหว่างนายกับข้าหรือผู้อุปการะกับผู้รับอุปการะซึ่งสืบทอดมาจากประเพณีของพวกโรมันนะครับครั้นต่อมาเมื่อระบบอุปถัมภ์แบบแมนเนอร์เริ่มเสื่อมลงเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยหลั่งไหลเข้าสู่เมืองชาวนาหรือว่าพวกเสรีชนเหล่านี้ได้กลายมาเป็นชนชั้นใหม่ในเวลาต่อมาตามบริบททางเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับนำมาสู่การเกิดชนชั้นใหม่ขึ้นในยุคกลางก็คือชนชั้นกลางโดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าและช่างฝีมือซึ่งจะมีบทบาทอย่างมากต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจในเมืองต่างๆ ประการที่สามก็คือก่อให้เกิดการเกิดขึ้นของเมือง เมืองการค้าใหม่ๆเช่นเวนิสเจนัวพิซซ่าที่มีประชากรอาศัยหนาแน่นนะครับและก่อให้เกิดกลุ่มอาชีพต่างๆขึ้นอย่างมากมายรองรับการขยายตัวของระบบเศรษฐกิจ ในห้วงยุคกลางตอนปลายได้เกิดเมืองขนาดใหญ่ไปทั่วยุโรปที่มีโครงสร้างสังคมและการจัดระเบียบทางการค้าแบบใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนซึ่งถือว่าเป็นลักษณะสำคัญของห้วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังก่อให้เกิดความเจริญด้านปัญญาและความคิดด้วยโดยเฉพาะยิ่งในห้วงยุคกลางนะครับมีการเน้นการศึกษาที่เรื่องของคริสตศาสนาเป็นหลักมีการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับต้นไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยภายใต้การรับผิดชอบของพระสงฆ์มีการใช้โบสถ์เป็นสถานศึกษามีการสอนในระดับมหาวิทยาลัยตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสอง เป็นต้นมาก่อให้เกิดมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สำคัญของโลกก็คือมหาวิทยาลัยปารีสในฝรั่งเศสมหาวิทยาลัยโบโลญญาในอิตาลีนะครับโดยการเรียนการสอนเนี่ยใช้วิธีการคัดลอกมีบาทหลวงเป็นผู้ ทำหน้าที่สอนเพราะว่ายังไม่มีแท่นพิมพ์นะครับก่อให้เกิดการขยายตัวของมหาวิทยาลัยไปทั่วยุโรปในเวลาต่อมาและก็มีอิทธิพลต่อการศึกษาของโลกในยุคปัจจุบันด้วยนะครับประการต่อมานะครับในด้านศิลปะ และวัฒนธรรมที่โดดเด่นลักษณะเด่นของศิลปะแบบไบเซนไทน์ก็คือการออกแบบโครงสร้างอาคารเป็นรูปโดมที่มีเสาขนาดใหญ่รองรับประกอบเป็นวิหารหรือโบสถ์เช่นโบสถ์เซนต์โซเฟียนะครับมีการออกแบบกระเบื้องประดับด้วยโมเสกและมีการแกะสลักงาช้างที่งดงามนะครับนอกจากนี้เนี่ย ในการก่อสร้างแบบยุโรปตะวันตกเนี่ยก็ก่อให้เกิดศิลปะแบบโรมาเนกขึ้นในช่วงศตวรรษที่เก้าถึงสิบสอง มีการสร้างวิหารรูปโดมนะครับใช้เสาทรงกลมและส่วนโค้งอาคารเป็นผนังรูปไม้กางเขนฝาผนังเนี่ยเป็นรูปภาพพระเยซูและนักบุญนะครับซึ่งเป็นศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อเพิ่มพูนความศรัทธาในศาสนาคริสต์ให้แก่ผู้คน เช่น วิหารแซงต์ปีแอร์เป็นต้นนะครับ ส่วนในยุคกลางตอนปลายเกิดศิลปะแบบโกธิกนะครับ ตกแต่งภายในภายนอกอย่างงดงาม มีการสร้างมหาวิหารเป็นรูปทรงยอดแหลม เช่น วิหารนอเทอร์ดามเป็นต้นนะครับ ลักษณะเด่นของศิลปะยุคกลางเนี่ยก็อาจกล่าวได้ว่าเป็นไปเพื่อคริสตศาสนานะครับ เพื่อสร้างศรัทธาในหมู่ผู้คน และเน้นย้ำความสัมพันธ์ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของพระผู้เป็นเจ้าได้อย่างชัดเจน